ครับวันนี้ลองพามา เดินหานะครับ หมายเดิมนะครับเผื่อเจอนะครับ มันจะชอบขึ้นริมฝั่งนะครับ วันนั้นผมได้ปลาจีนไป มัน ขึ้นลอยอยู่ริมฝั่งนะครับ เดี๋ยวลองมาเดินดูนะครับ เป็นบ่อทรายนะครับ หมายนี้กว้างมากนะครับ เดี๋ยวลองเดินเลาะบ่อทรายไปเรื่อยๆนะครับเผื่อเจอนะครับ มันไม่มีจุดเหมือนจะให้ซุ่มนะครับ มันเป็นบ่อโล่งๆนะครับ แล้วก็ ไม่มีสวะไม่มีกิ่งไม้ไม่มีอะไรตกลงไปข้างล่างเท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับมีข้างหน้าเนี่ยจะมีต้นตาลนะครับ แล้วมันดินมันทรุดลง เหมือนจะมีกิ่งไม้เดี๋ยวลองเดินไปดูข้างหน้า นี่ครับ ตรงนี้มันเป็นจุดที่มันเว้าเข้านะครับ น่าจะมีตัวนะครับตรงนี้ ไม่ค่อยมีที่ให้ซุ่มเท่าไหร่นะครับ เป็นไม้โล่งๆนะครับ เดี๋ยวยืนดูตรงนี้สักพักนะครับเผื่อมีปลาขึ้นนะครับ ไอโดครับ โดนครับ ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าแรงดีชิบหายเลยครับ ไม่ค่อยมีกิ่งไม้ครับค่อยๆเล่นได้เลยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวดึงออกมาฝั่งนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวมันจะเข้าไปในใบตาลนะครับ ตรงนั้นมีใบตาลอยู่ครับ เดี๋ยวเข้าไปเกี่ยวกับใบตาลขาดนะครับ ติดนิดเดียวครับ ต้องค่อยๆเล่นครับ ติดนิดเดียวครับ เกือบขาดครับ เสียวครับ เสียวครับ แต่ว่าปลามันเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ โอ้ ครับ เรียบร้อยครับ ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าแรงดีครับ ติดหลังนิดเดียวครับ เกือบไม่ได้ตัวนะครับ นี่ครับ เฉียดหลังไปนิดเดียวนะครับ นี่ครับ ผลงานตัวมือสอด K2 ไม้ประดู่นะครับ ตัวนี้ผมใส่ที่ล็อกท่อเป็น PVC นะครับ ผมใช้เองนะครับ ผมถนัดแบบนี้มากกว่านะครับ ดูไซส์ปลาครับ ก็ประมาณน่าจะประมาณ 2 โลครับ แต่ว่าแรงดีครับ แรงดีมากครับ เกือบขาดนะครับ นี่ครับ ไซส์ประมาณ 2 โลนะครับ นี่ครับ สุดยอดครับ นี่ครับ เมื่อกี้เห็นน้ำขยับอยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนจะมี น่าจะเป็นปลาจีนแหละครับ คิดว่า เพราะว่าครั้งแรก ครั้งที่ผมยิงได้ ก็มันน้ำขยับแบบนี้นะครับ ไม่ปลานิลก็ปลาจีนสองอย่างครับ ถ้ามาตรงจังหวะที่มันลอยก็น่าจะได้ซัดนะครับ ปลาจีนครับ ปลาจีนจริงๆครับ โดนครับ โดน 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 โดนครับ โดนครับ เนี่ยครับ ไซส์ดีแล้วครับตัวนี้ ไซส์ดีเลยครับตัวนี้ เนี่ยครับ ผมเลือกยิงหัวเลยนะครับ ปลาจีนเนี่ยมันจะลอยเหน่งๆเลยนะครับ มันจะลอยไหลๆไปนะครับ ถ้ามันขึ้นนะครับ เลือกยิงจุดได้เลยนะครับ ไซส์สวยครับ นี่ครับ เข้าจุดตายนะครับ แต่ว่าก็ไม่ตายนะครับ ก็เนี่ยครับ ผลงานเจ้า K2 นะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ ยิงเข้าหัวเลยครับ ปลาจีนไซส์สวยนะครับ สุดยอดครับ